สวัสดีครับอยู่กับผม Dauphin วันนี้ผมจะแนะนำ mod เสริมสำหรับเกม Valheim นะ ผมมาทิ้งลิงก์โหลดไปข้างล่างนะครับ โอเค ตอนแรกคุณเข้ามาที่ ลิงก์ที่ผมให้ไปแล้วนะครับ เข้ามาปุ๊บคุณก็สมัคร สมาชิกเว็บนี้เรียบร้อยไม่งั้นจะดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ ตอนแรกเป็น description นะครับ คุณเลื่อนลงมาแล้วก็ปรับเป็นตรงนี้ครับ เป็นไฟล์นะ เลื่อนลงมาครับ Camera Mod นะครับ กดดาวน์โหลดครับ อันนี้ครับ มันจะให้คุณไปโหลด ไฟล์ expack นะครับ คุณก็กดเข้าไปโหลดก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งผมโหลดแล้วผมจะไม่โหลดซ้ำนะครับ โอเค แล้วก็เมื่อคุณโหลดเสร็จแล้วให้คุณมาโหลดตรงนี้ต่อนะครับ ดาวน์โหลดต่อ ก็ให้เลือก slow download นะครับ แล้วก็รอเวลา 3 วินะครับ โอเค เมื่อคุณโหลดได้แล้วนะครับ จะได้ 2 ไฟล์อย่างนี้นะครับ เรามาดูที่ไฟล์แรกก่อนนะครับ จะเป็น expack นะครับ วิธีการลงนะครับก็ให้ ไปที่ Steam นะครับ ไปที่คลังนะ แล้วก็เกม Valheim นะครับ คุณสมบัติครับ กดที่คุณสมบัตินะ คลิกขวาคุณสมบัติ แล้วก็เปิดไฟล์ภายในเครื่องครับ เปิดหา เกมมาที่นี่ครับ มาที่ expack อันนี้นะครับ ปั๊บ กดลากลงไปครับ โอเค อันนี้ผมลงไปแล้วนะ มันเลยขึ้นอย่างนั้น โอเค เมื่อลากเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้มาที่ Camera Mod นะครับ ตัวนี้นะ โอเค มาตรงที่Maple มาตรงที่ Maple EX อันนี้นะครับ ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ เข้าไปครับเอาตรง Plugin ลาก Camera Mod ลงไปครับ ซึ่งผมมีอยู่แล้วนะ ก็มันจะขึ้นอย่างนี้ โอเค เมื่อคุณลงเสร็จแล้วก็ลองเข้าเกมดูครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในเกมนะครับ ก็วิธีการปรับเป็นมุมมองที่ 1 ก็คือ scroll มาเข้าไปเรื่อยๆครับ มันก็จะเป็นบุคคลที่ 1 นะครับ อาจจะ ไม่ค่อยสมดุลนะครับ เพราะว่ามันเป็น mod นะครับ ไม่ใช่ของตัวเกมนะ แต่ผมว่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ไหมถือคบเพลิงก็เห็นไหมครับ ใช้ได้เลยนะ แล้วก็สามารถซูมเข้าซูมออกอย่างนี้ได้ แบบปรับได้ตลอดครับ ผมชอบมากเลยก็คือเวลาเราเข้าที่มันแคบๆอย่างเงี้ยบางทีมันมุมมองที่3เนี่ยมัน อาจจะใช้ได้ไม่ดีนะครับ เวลาเข้า dungeon เงี้ยบางทีมันแคบอ่ะ มันแบบมุมมองมันบั๊กไปหมดนะครับ เดี๋ยวเรา ลอง craft ของหน่อยแล้วกันนะครับ เนี่ยตอนกินอาหารก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมหยิบเข้าปากก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าดีเลยนะสำหรับ mod ตัวนี้ ทำให้เกมเล่นได้สนุกมากขึ้นพอสมควรนะครับ ตีหมูนี่ ก็จะมีมุมมองที่มันบั๊กๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะครับ ถ้าตัวเกมทำขึ้นมาก็จะดีมากเลย แต่นี่ก็เป็น mod นะ ก็ใช้ได้นะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ mod เสริม Valheim ใครที่ดูแล้วได้รับประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ ให้คลิปนี้ด้วยครับ แล้วก็ช่องผมเนี่ยเป็นช่องเกี่ยวกับเล่นเกม ก็มีเล่นเกม Valheim นะครับช่วงนี้ ใครที่อยากดู Valheim ก็ติดตามช่องไว้ก็ได้นะครับ กด Subscribe ไว้นะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายครับ